สวัสดีครับ สวัสดีครับผมทุกคนครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวที่ ล่องแพห้วยกระทิง จังหวัดเลย นะครับ ตรงนี้มีมะพร้าวต้นมะพร้าวอยู่ประมาณ3ต้นนะครับผม มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ที่นี่ชื่อว่า บ้านละเริงชน อาหารอร่อย วันนี้น้ำขึ้น เดี๋ยวเราจะนั่งแพกันไปตรงกลางแม่น้ำเลยแล้วไปเล่นน้ำกันนะครับ มาที่นี่เมนูเด็ดๆก็จะเป็นพวกกุ้งเต้นนะครับปลาเผา เป็นอาหารสดเป็นเลยนะฮะ มาเที่ยวกันเยอะๆอากาศดีไม่ร้อนมากฝนไม่ตก สุดยอด สั่งอาหารด้านนี้เลยมาถึงปุ๊บมาสั่งอาหารด้านนี้นะครับจะมีแม่ครัวหรือเจ้าของนะฮะสุดสวยคอยบริการทุกท่านอยู่ที่นี่เลย มาเที่ยวกันได้ไม่ไกลครับไม่ไกลไม่ไกลจากเมืองเลยนะครับออกจากตัวเมืองเลยมาประมาณสัก20 โล เป็นหาที่พักผ่อนได้นะครับหรือว่าจะนอนหลับตื่นตอนช่วงเย็นมากินอะไรเงี้ยได้หมดเล่นน้ำก็ได้เล่นน้ำเหนื่อยนอนแล้วก็กิน สั่งอาหารด้านบนได้เลยเดี๋ยวเขาก็จะมีเรือไปส่งเรานะครับอ่ะมาไปดูกันไปดูเรือที่จะดัน นี่ไงเรือที่จะดันแพเราไป เห็นไหมนี่เรือแบบนี้นะครับเวลาเพื่อนๆมาก็มาสั่งอาหารด้านนี้แล้วก็มาลงแพแล้วก็จะนั่งมีเรือดันไปทางนู้น เวลาเรากินอาหารหมดแล้วเราสามารถสั่งเพิ่มได้กับเรือนี้นะครับเขาก็จะมาส่งเรา มาเที่ยวกันได้วันนี้น้ำโอเคบรรยากาศดีมากนะครับ
แพก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะเขาจะดันเราไป ตรงกลางน้ำ อันนี้แพเราเป็นไงวิต้า โอเคไหมต๋อม เรากำลังจะออกไปแล้ว
เขานั่งอยู่ข้างต้น
เอาไปเลยไปเลย ไปแล้วไปแล้ว
แป๊บนึง ไปแล้ว นมนม วู้ ไปดิไปนั่งไปนู่นนี่
เอาดิเอาดิลูกกูด้วย
เอาดีๆเอาดีๆ
ต้องตั้งหลักแต่ทีแรกเลย
มันไม่มีทะเล มันไม่มีคลื่น
ไหนไหนเดี๋ยวจะสาธิตคลองจันทร์
อ่ะให้ลุงชัยสาธิตหน่อย
ยืน
เออยืนก่อน
ไปเลยพี่ไปเลย
เอา
แป๊บนึงให้พี่เขาไปก่อน ไปเลยไปเลย
เออจับเชือกนี่แหละ
เดี๋ยวมันอยู่ด้านล่าง
จับเชือกไว้จับเชือกไว้เออ
หัวมันอยู่ด้านล่าง
ยังไงกันเนี่ย
เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆมางี้มาวอร์มเนี่ยวอร์มวิต้าวอร์มยืนวอร์มวิต้าเออยืนตรงนี้เดินมานี่เดินอีกเออเดินอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละถูกต้องแล้วแต่ได้เป็นเจ็ตมันจะวิ่งด้วยความเร็ว20 30ไงลูก
วิต้าขอดูหน่อยดิอะไร
ขอดูหน่อยครับ อะไรเอ่ยนี่คือกุ้งเต้นนะครับ ของสถานที่ท่องเที่ยวห้วยกระทิง จังหวัดเลย
สายโหด
สุดยอดครับผม สายโหดต้องกินแบบนี้นะฮะแซบอีหลี ขอบอกทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆมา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 โอเค นี่ใครบอกว่าเขื่อนมีแต่กุ้งเต้น หอยแครงก็มีนะครับจานละ100หรือ80ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วล่ะ
100 บาท100 บาท
อ๋อ100ใช่ไหมก็พอกินได้ครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะ อร่อยครับ
ส้มตำ
ส้มตำนะครับตำบักฮุงใส่ปลาร้าอันนี้เอ็นไก่ทอดนะครับ มาเดี๋ยวลองชิมให้ดูเป็นไงบ้างเนี่ยสุดยอด
บอกหน่อยเขาทำดิอร่อย
กรอบ มีความกรอบ เอ็นก็ใช้ได้นะครับ โอเค อาหารเจ้านี้ผ่านมาเที่ยวกันเยอะนะครับ
ชื่อแพรอะไรนะ
ชื่อแพ
นี่ไงนี่ไงนี่
ชื่อแพพ่อบ้านละเริงชนนะครับ มากันได้เลย โทรสั่งอาหารเบอร์นี้ นี่ครับผม มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ล่องแพ
ห้วยกระทิง
ห้วยกระทิงนะครับผม ใหญ่วันนี้น้ำดีใสสะอาดไม่มีลมพายุนะครับ มาเที่ยวกันเยอะครับ